เดี๋ยวจะมาดูเครื่องซักผ้าที่มีอาการใส่น้ำแล้วไหลทิ้งนะครับ ไม่เก็บน้ำนะ ซักผ้าไม่ได้ เปิดแล้วน้ำมันไหลทิ้ง เป็นยี่ห้อ Panasonic รุ่น เอ็น เอ เอฟ เก้า ศูนย์ บี สอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ การก็คือ เวลาจะซักผ้านะครับ แล้วเปิดน้ำใส่เข้าไปน้ำมันไหลทิ้งเลยนะครับ มันไม่เก็บน้ำเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองซ่อมกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ
เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนนะ on off นี่นะครับ เดี๋ยวดูอาการนะครับ อันนี้ก็ซักเป็นหมวด อ่าหมวดที่หนึ่งนะ ซักแบบปกติ ลองดูนะครับ เดี๋ยวน้ำไหล
อ่ะนี่นะครับ น้ำลงเข้าไปในถังนะครับ อาการก็คือถังไม่เก็บน้ำนะ น้ำไหลเข้าไปในถังปั๊บแล้วก็ มันจะไหลทิ้งเลยนะครับทำให้เครื่องซักผ้า อ่าซักไม่ได้นะ น้ำมันไหลทิ้งตลอดเวลาเลยนะครับ
อย่างเงี้ยถ้ามีน้ำในแท้งนะครับ หมดแท้งเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ไปดูที่ท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อน้ำทิ้ง นี่นะครับ อันนี้คืออาการที่เจอ
เนี่ยครับ น้ำมันไหลทิ้งอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ นี่ นะครับ น้ำมันไหลทิ้งนะครับ คือปกติเนี่ย น้ำนี้จะยังไม่ไหลทิ้งนะครับ มันจะต้อง มันจะต้องเก็บไว้ในถังก่อนนะครับ จนกระทั่งซักผ้าเสร็จปั่นผ้าเสร็จนะครับ ถึงจะทิ้งน้ำนี้นะครับ อันนี้คือมันเปิดมาปุ๊บมันก็ทิ้งน้ำเลยนะครับ ซึ่งกรณีนี้คือ มันทำให้เครื่องซักผ้าใช้งานไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ว่าจะซ่อมกันยังไงนะ โอเค เราปิดเครื่องก่อนนะครับ
ปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวปิดเครื่องซักผ้าก่อนนะครับ กดปุ่มออฟเลย โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมารื้อซ่อมกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ เตรียมนะครับ
ถอดปลั๊กออกก่อนเลยนะ ถอดปลั๊กออก อันที่สองก็ถอดสายนะครับ เสร็จแล้ว เรามาแกะน็อตออกนะครับ ทั้งหมดน็อตจะมีอยู่สี่จุดนะครับ Panasonic รุ่นนี้นะครับ
นี่นะครับ ก็มีน็อตอยู่ทั้งหมดสี่จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อันนี้เราแกะไว้แล้วนะ แกะไว้แล้วครับ ก็เปิดฝาออก เปิดฝาหลังเครื่องครับ จุดที่เราจะเช็คนะครับ
เราต้องเอา ไอ้ฐานนี้ออกด้วยนะ ต้องอ๋อ ดึงอย่างนี้เลยนะอ๋อรุ่นนี้รุ่นนี้ดีนะไม่ต้องแกะนะดึงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นข้างล่างนะครับ ข้างล่างคือจุดที่เราต้องซ่อมนะครับ ขออภัยที่พื้นที่มันมืดหน่อยเนาะ นี่คือท่อน้ำทิ้งนะครับ ที่ทำให้แบบว่า เปิดน้ำเข้าไปแล้วน้ำมันทิ้งอย่างเดียวเลยนะทำให้เครื่องซักผ้ามันอ่า ไม่เก็บไม่เก็บน้ำนะตอนซักนะ มันจะทิ้งน้ำอย่างเดียวเลยนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะวาล์วตรงนี้ออกนะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะ ไมโครสวิตช์ตัวนี้เอาไว้เช็คนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์นะ เดี๋ยวเราจะแกะชุดนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะดูตรง ก๊อกวาล์วน้ำทิ้งนี่ครับว่ามันมีอะไรเข้าไปอุดอยู่หรือเปล่านะครับ ถึงทำให้น้ำมันไหลตลอดเวลานะครับ โดยที่ไม่เก็บน้ำโอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
หมุน หมุน <coughs> ทวนเข็มนาฬิกานะครับทุกคนดูนะครับเราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนนะฮะหมุนตัวนี้ออก นี่นะครับ อ่ะรุ่นพานารุ่นนี้นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไอ้แกนยางนี้ออกนะครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่ ดึงนี่นะครับ เราต้องการเอาตัวนี้ออก มันติดนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
นี่นะครับ ได้ยินเสียงเหมือนมีเหรียญติดอยู่นะครับ เมื่อกี้เหรียญตกออกมานะครับ เดี๋ยว คือตอนนี้เอาอันนี้ออกยากมาก นี่นะครับ เหรียญที่ติดอยู่นะ ที่ทำให้น้ำไหลไม่หยุดนะครับ จริงๆว่าจะแกะตัวนี้ออกนะ มันติด
ดูว่ายังมีเหรียญอีกไหมนะ
อืม
ใส่ได้แล้วเหรอ
ครับ อันนี้คือเราแก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับ เบื้องต้นแบบง่ายๆนะครับ จริงๆเราควรจะทำความสะอาดตัวจุกยางด้วยนะครับ แต่ตอนนี้คือมันแกะตัวนี้ไม่ได้เนาะ ก็จะทำเป็นเบื้องต้นไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ ตอนแกะเราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้นตอนปิดเราต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนให้แน่นเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีกนะครับ ให้รู้สึกว่ามันแน่นมือนะครับ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ที่เราต้องดูนะครับ กรณีที่เปิดเครื่องซักผ้าแล้วน้ำไหลไม่หยุดนะครับ อันนี้สวิตช์ตัวนี้ก็ลองดูว่า ใช้งานได้ปกติไหม แล้วก็ดูตรงนี้ด้วยว่า ปกติไหมนะครับ เข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมหรือเปล่า แน่นแล้วนะครับ โอเค สายพานนะครับ ลองดูสายพานก็ใหม่อยู่นะ สายพานยังใหม่ไม่มีรอยแตกอะไรนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ
รุ่นนี้ถือว่าโอเคเลยเนาะสวิตช์ง่ายดีนะครับ ไม่ต้องแกะสไลด์ลง
ยกขึ้นเครื่องขึ้นก่อนนะ เราจะยังไม่ปิดฝาหลังนะครับ เราจะทดลองก่อนนะว่าที่ทำไปเมื่อกี้นั้นใช้ได้ไหมนะครับ
ทีนี้ก็มาใส่ก๊อกน้ำ ที่ใส่น้ำเข้าเครื่องนะครับ หมุนให้แน่นสนิทนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ไปเปิดสวิตช์จ่ายน้ำเข้ามาก่อนนะ
ตอนนี้นะครับเราก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ต่อน้ำเข้าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะเทสอ่ะเปิดเครื่องอีกครั้งนะครับจะเปิดฝานะครับ นะ เปิดเครื่องนะครับ
หมวดที่หนึ่งนะครับหมวดซักผ้าปกตินะครับไม่ต้องทำสนใจอะไรครับกดสตาร์ทได้เลยนะครับ มันก็จะเช็คน้ำหนักผ้าตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ผ้าเข้าไปนะครับเราจะทดลองก่อนว่าที่เราซ่อมไปนั้นใช้ได้ไหมตอนนี้น้ำเข้าเครื่องแล้วนะครับ ลองดูว่าจะเก็บน้ำไหมนะครับ ที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ จะไปดูที่ครับว่าท่อน้ำทิ้ง น้ำยังไหลทิ้งไหมนะครับ
เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับเราเปิดน้ำเข้าถังแล้วปรากฏว่าน้ำไม่ไม่เททิ้งแล้วนะครับตอนนี้คือน้ำไม่เททิ้งละ นะจากตอนแรกที่น้ำมันไหลทิ้งนะครับไหลทิ้งตลอดเวลาเลยนะครับก็ถือว่าอ่า เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มีเครื่องซักผ้านะครับระบบการทำงานก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับเนาะลองไปดูนะครับนะอันนี้เราแก้ไขจุดเมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็น้ำไม่ไหลทิ้งแล้วนะแสดงว่าเครื่องซักผ้าเราน่าจะปกติแล้วนะครับโอเค
ยึดน็อตทั้งหมดสี่รูเอาแบบชัดๆเลยนะเฉพาะตรงรูน็อตเลยไม่ต้อง โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่เรียบร้อยนะครับด้านหลัง ทีนี้เรา ก็จะมา แกะ
สรุปนะครับจากการซ่อมเครื่องซักผ้าวันนี้นะครับปรากฏว่า มีเหรียญสิบบาทนะครับที่เข้าไปค้างอยู่ในท่อน้ำทิ้งนะครับตรงจุกยางนะครับเลยทำให้น้ำมันไหลออกตลอดเวลานะครับอาจจะทำให้จุกมันปิดไม่สนิทนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีเครื่องซักผ้าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับแล้วมีอาการที่เวลาจะซักผ้านะครับเปิดเครื่องแล้วน้ำลงถังแล้วไหลทิ้งเลยนะครับโดยที่ไม่เก็บน้ำไว้นะครับก็ให้ตรวจเช็คตามที่แนะนำไปตามคลิปวิดีโอเลยนะครับแล้วก็ลองแกะดูว่านอกจากเหรียญแล้วอาจจะเป็นเศษอย่างอื่นก็ได้นะครับเราลองเข้าไปดูว่าเครื่องซักผ้าเราเป็นแบบนี้ไหมนะครับก็แค่เหรียญแค่นี้นะครับที่เขาไปติดทำให้เกิดปัญหาเครื่องซักผ้าเราใช้งานไม่ได้นะครับจะได้ไม่ต้องไปส่งซ่อมเสียเวลาด้วยแล้วก็เสียเงินเยอะด้วยนะครับก็ถือว่าอะไรที่พอจะทำด้วยตนเองได้เบื้องต้นก็ลองแก้ไขดูนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับถ้าเกิดรอบหน้ามีทริคอะไรใหม่ๆนะครับการแก้ปัญหาอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำให้ได้รับชมกันต่อนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ